แอร์เคลื่อนที่เปิดเย็นเฉพาะจุดใช้ในสถานที่ไหนได้บ้างวันนี้ JPX มีคำตอบให้คุณครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JPX Thailand อีกเช่นเคยครับและพบกับอั๋นอธิวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท JPX ประเทศไทยจำกัดครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ฮะคุณผู้ชมหลายๆท่านก็คงประสบปัญหาสถานการณ์โควิดเช่นเดียวกับผมนะครับผมเองเนี่ยครับก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกับคุณผู้ชมเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับการทำงานของผมเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับจากทำงานในออฟฟิศนะฮะวันนี้ผมเองเนี่ยครับต้องกลับมานั่งทำงานที่บ้านนะฮะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ช่วงนี้นะครับการทำงานภายในบ้านเนี่ยครับก็อาจจะเป็นปัจจัยหลักที่อริยาบถของเราเนี่ยครับจะเปลี่ยนไปนะครับนั่งทำงานเป็นเวลานานๆก็คงอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างสำหรับวันนี้ครับผมเองเนี่ยครับได้มีโอกาสที่จะมานั่งทำงานข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยครับก็เลยใช้เจ้าแอร์เคลื่อนที่ JPX นะครับเปิดเย็นเฉพาะจุดในบริเวณสถานที่ทำงานที่เป็นบริเวณ outdoor นอกบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดแอร์เคลื่อนที่ JPX ครับโอเคครับใช้รีโมทตัวเดียวครับคุณผู้ชมสามารถเปิดแอร์ได้เลยนะครับและผมเองเนี่ยครับก็ได้สัมผัสกับลมเย็นที่เป็นลมอุณหภูมิของแอร์มาปะทะที่ตัวผมครับ ในการทำงานบริเวณนอกบ้านนะครับคุณผู้ชมสิ่งสำคัญและปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณผู้ชมหลายๆท่านก็คือปัญหาแสงแดดหรือว่าความร้อนนั่นเองนะครับผมเลยเลือกใช้แอร์เคลื่อนที่ JPX ขนาด 9,000 BTU เปิดและให้ลมเย็นกับผมในตลอดระยะเวลาการทำงานนะครับก็คือ outdoor แล้วนะครับก็ต้องการลมเย็นเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ แอร์ JPX ตัวนี้นอกจากจะดีตรงที่ผมได้รับลมเย็นตลอดแล้วนะครับทำงานข้างนอกนะครับทำงานด้านนอกบ้านเนี่ยครับคอมผมก็จะมีปัญหาในส่วนของความร้อนที่จะเกิดขึ้นบริเวณที่ตัวคอมนะครับเพราะฉะนั้นแอร์เคลื่อนที่ JPX ครับผมสามารถที่จะเป่าลมเย็นผ่านตัวคอมแล้วก็มาถึงตัวของผมเองโดยที่ได้รับลมเย็นตลอดคอมของผมก็ไม่มีปัญหานั่นแสดงว่าในขณะที่ผมทำงานบริเวณที่ outdoor หรือว่าบริเวณที่มีแดดมากๆเนี่ยครับนั่นไม่ใช่ปัญหาของผมเลยนะครับคุณผู้ชมทุกท่านครับเจ้า Air JPX ตัวนี้ครับได้รับลมไกลถึง 6 เมตรครับรองรับการทำงานหนักตลอด 8-10 ชั่วโมงนั่นหมายความว่าคอมเพรสเซอร์สามารถทำงานได้ต่อเนื่อง 8-10 ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องพักนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าเจ้าแอร์เคลื่อนที่ JPX ตัวนี้ ในขณะที่คุณทำงานข้างนอกหรือว่า work from home อยู่บ้านเนี่ยครับบริเวณสวนบริเวณบ้านคุณสามารถได้รับลมเย็นนะครับตอนนี้หนาวมากๆเลยครับก็คือได้รับลมเย็นสบายๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับและข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งสำหรับการเปิดแอร์เคลื่อนที่บริเวณนอกบ้านนะครับคุณผู้ชมควรที่จะตั้งแอร์ให้อยู่ในแนวระนาบนะครับไม่ตะแคงด้านใดด้านหนึ่งเพื่อป้องกันปัญหาน้ำเต็มนั่นเองครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับแอร์เคลื่อนที่ JPX ใช้สำหรับเปิดเย็นเฉพาะจุดได้กับสถานการณ์ไหนบ้างเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ออฟฟิศของผมเองเลยนะครับแล้วรอติดตามกันนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับเดินตามผมมาฮะตอนนี้จะเป็นบริเวณห้องโถงกว้างนะครับที่มีพนักงานทำงานอยู่ที่บริเวณนี้ครับแต่ว่าวันนี้ครับมีพนักงานบางส่วนที่ work from home เพราะฉะนั้นผมเองครับเลยเลือกใช้เจ้าแอร์เคลื่อนที่ JPX ขนาด 9,000 BTU เปิดเป็นเย็นเฉพาะจุดให้กับพนักงานที่มาทำงานที่ออฟฟิศในเวลาช่วงสถานการณ์โควิดนะครับผมเองไม่เลือกใช้แอร์สำนักงานนะครับที่เป็นแอร์ขนาดใหญ่เนี่ยครับเนื่องจากช่วยประหยัดไฟประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับทางบริษัทเราด้วยนะครับก็จะมีพนักงานอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่บริเวณด้านซ้ายมือของผมนะฮะเปิดแอร์เคลื่อนที่ JPX ขนาด 9,000 BTU เหมือนกันนะครับใช้เป็นเย็นเฉพาะจุดเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับลองสังเกตที่ตัวแอร์เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยครับไม่ได้ต่อท่อลมร้อนออกนอกอาคารเนื่องจากเหตุผลด้วยเหตุผลนี้ครับบริเวณออฟฟิศหรือว่าบริเวณสำนักงานของผมเนี่ยนะครับเป็นห้องโถงกว้างเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นห้องโถงกว้างแล้วเนี่ยครับลมร้อนที่ออกมาจากตัวแอร์เนี่ยครับมันไม่ส่งผลกระทบต่ออากาศภายในห้องนั่นแสดงว่าไม่ได้ทำให้อากาศภายในห้องเนี่ยรู้สึกร้อนจนเกินไปเพราะฉะนั้นการเปิดแอร์เคลื่อนที่ JPX สำหรับเย็นเฉพาะจุดต้องดูในส่วนของสถานที่ว่าเป็นห้องโถงกว้างมากพอไหมนะครับอาคารสำนักงานของผมเนี่ยมันเป็นสำนักงานที่กว้างเพราะฉะนั้นสามารถเลือกใช้แอร์เคลื่อนที่เปิดเป็นเย็นเฉพาะจุดได้อีกหนึ่งทางเลือกครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับและแอร์เคลื่อนที่ที่จะใช้เปิดเย็นเฉพาะจุดอีกหนึ่งที่จะเป็นสถานที่ไหนนั้นเดี๋ยวติดตามผมไปดูเลยครับ คุณผู้ชมครับบริเวณด้านหน้าก็จะเป็น โกดังที่เก็บแอร์เคลื่อนที่ของ JPX อ๋อคุณผู้ชมพอดีตอนนี้ครับ JPX กำลัง test เครื่อง generator นะครับร่วมกับแอร์เคลื่อนที่แล้วตอนนี้พอดีลูกน้องผมทำงานอยู่พอดี ก็เลยใช้แอร์เคลื่อนที่ JPX เนี่ยครับเปิดเย็นเฉพาะจุดให้ลมเป่าถึงบริเวณที่ทำงานนะครับเพราะว่าลมร้อนก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับแอร์เคลื่อนที่หรือว่าส่งผลอะไรกับอุณหภูมิบริเวณภายนอกอยู่แล้วนะครับเนี่ยฮะก็ได้ test เครื่อง generator พอดีเลยตอนนี้กำลังจะอยู่ในช่วงการ test แล้วเดี๋ยวรีวิวเนี่ยผมจะทำให้รีวิวคุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าประสิทธิภาพการทำงานมันเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้คร่าวๆคือแอร์เคลื่อนที่ขนาด 9,000 BTU หรือว่า 12,000 BTU นะครับสามารถใช้กับเครื่อง generator ได้ด้วยเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในโกดังของ JPX นะครับพอดีตอนนี้มันค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะครับเพราะว่าเรากำลังจัดรูปแบบการวางตำแหน่งของแอร์ใหม่แล้วก็จัดระเบียบสต็อกโกดังใหม่ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมพอดีนี่ฮะเปิดเจ้าแอร์เคลื่อนที่ JPX ขนาด 9,000 BTU หรือ 12,000 BTU ครับให้กับพนักงานที่กำลังจัดของอยู่ ก็เย็นเฉพาะจุดได้เนี่ยครับเป็นอีกหนึ่ง สถานที่ที่สามารถใช้แอร์เคลื่อนที่ JPX เย็นเฉพาะจุดได้ครับคุณผู้ชมนี่ฮะมาดูตรงนี้น่าสนใจมากพอดีเรากำลัง test ในส่วนของแบตลิเธียมกับ เครื่องอินเวอร์เตอร์แปลงไฟนะครับนี่ฮะจะสังเกตว่าแอร์เคลื่อนที่ของเราไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับใช้เครื่องอินเวอร์เตอร์ในการแปลงไฟจากแบตลิเธียมมาเลยนะครับก็จะมีดิจิตอลหน้าปัดแสดงว่าข้อมูลแบตเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ละเอียดละเอียดอีกทีนึงนะครับเจ้าแบตตัวนี้เราเพิ่งได้มาเลยนะครับเดี๋ยวจะ test ประสิทธิภาพการทำงานของแอร์เคลื่อนที่คู่กับแบตลิเธียมแล้วก็เครื่องอินเวอร์เตอร์แปลงไฟด้วยครับแต่วันนี้ฮะรู้แล้วนะครับว่าแอร์เคลื่อนที่ JPX ใช้กับงานสถานที่เย็นเฉพาะจุดประเภทไหนได้บ้างนะครับ คุณผู้ชมครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอีกหนึ่งภารกิจ JPX นะครับสำหรับแอร์เคลื่อนที่ที่เปิดเย็นเฉพาะจุดในสถานที่ที่แตกต่างกันไป วันนี้ผมเองเนี่ยครับก็ให้คุณผู้ชมได้มองเห็นภาพในส่วนของการทำงานของแอร์เคลื่อนที่ว่าจุดไหนใช้สำหรับแอร์เคลื่อนที่เย็นเฉพาะจุดได้บ้าง และสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ JPX Thailand ด้วยครับต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย